สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐาน แม็กกันเช่นเคยนะครับ ในชั้นป .หก เล่มสองหน่วยการเรียนรู้ที่หก รูปเรขาคณิตสองมิติแบบฝึกหัดที่เจ็ดหน้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับ ก่อนจะไปดูเฉลยก็ ฝากหน่อยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์ เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ การสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านหนึ่งด้านและขนาดของมุม สองมุมแบบฝึกหัดที่เจ็ด ข้อที่หนึ่ง จงสร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาวหกเซนติเมตรมุมที่ฐานมีขนาด หกสิบและ สี่สิบห้าองศานะครับหกสิบองศาและสี่สิบห้าองศา ก็จะได้ดังรูปนะครับวิธีการก็คือสร้างส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวหกเซนติเมตรก่อนเสร็จแล้วเอาไม้ครึ่งวงกลมนะครับ เราจะสร้างมุมหกสิบองศาเราก็เอาไม้ครึ่งวงกลมนะครับมา ไว้จุดปลายด้านหนึ่งของส่วนของเส้นตรงนี้นะครับเสร็จแล้ววัดมุมให้ได้หกสิบองศาใส่จุดเอาไว้ก่อน นะครับแล้วก็ใช้ดินสอก็ได้ลากเส้นยาวนะครับจาก ปลายด้านหนึ่งของส่วนของเส้นตรงนี้ไปยังจุด ที่เราวัดมุมได้หกสิบองศานะครับเสร็จแล้วมุมด้านนี้เราจะทำให้ได้สี่สิบห้าองศาเราก็เอาไม้ครึ่งวงกลม มาไว้ตรงปลายของส่วนของเส้นตรงวัดขนาดมุมให้ได้สี่สิบห้าองศาแล้วก็จุด เอาไว้แล้วก็ใช้ดินสอลากเส้น นะครับขึ้นมาหาจุดที่เรา วัดเอาไว้เมื่อสักครู่สี่สิบห้าองศานะครับมันจะได้เส้นตัดมาเราก็ใช้ปากกานะครับเขียน เส้นนี้ให้มาเจอกันในส่วนของจุดที่มันตัดกันนะครับแล้วก็ลบที่เราล่างดินสอไว้เมื่อสักครู่ออกก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาวหกเซนติเมตรมีมุมที่ฐานหกสิบองศาและสี่สิบห้าองศาดังรูปนี้นั่นเองนะครับซึ่งเด็กๆอาจจะเอามุมด้านซ้ายมือเป็นสี่สิบห้าองศาก็ได้ นะครับจุดไว้ก่อนมุมด้านขวามือเป็นหกสิบองศาก็จุดไว้แล้วก็ลากเส้นให้มันตัดกันนะครับก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์กำหนด ข้อที่สอง จงสร้างรูปสามเหลี่ยม ที่มีฐานยาวเจ็ดเซนติเมตรมีมุม ที่ ฐาน มีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบองศาและสิบห้าองศา อย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับเด็กๆอาจจะเอามุมนี้เป็นสิบห้าองศามันก็จะเอียงมาอย่างนี้เอามุมนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศา นะครับมันก็จะขึ้นมานิดเดียวก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือลากส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวเจ็ดเซนติเมตรก่อน นะครับในข้อนี้นะครับ Kru_ต่ายสร้างไว้ด้านซ้ายมือก็ ใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัดมุมให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับแล้วก็จุด เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อลากเส้นตัดนะครับหรือจะใช้ดินสอลากจากปลายด้านนี้ของส่วนของเส้นตรงที่เราลาก ตั้งแต่ตอนแรกไปหาจุดนะครับที่มันกลางหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วมุมด้านนี้ก็ใช้ไม้ครึ่งวงกลมมาวางที่จุดปลายของส่วนของเส้นตรงหามุมสิบห้าองศานะครับแล้วก็ จุดเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้ดินสอลากจากปลายด้านนี้ไปหาจุดที่เรา จุดเอาไว้เมื่อสักครู่ที่มีขนาดสิบห้าองศานะครับก็ลาก ทั้งสองเส้นก็จะมาเป็นจุดตัดตรงนี้นะครับก็ลบส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับส่วนเกินออกแล้วก็ใช้ปากกาขีดก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาวเจ็ดเซนติเมตรมุมที่ฐานหนึ่งร้อยยี่สิบองศาและสิบห้าองศาตามที่โจทย์ต้องการ ข้อที่สามจงสร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาวหกเซนติเมตรมุมที่ฐานมีขนาดแปดสิบองศาและห้าสิบองศานะครับทำยังไงก่อนเราก็ลากส่วนของเส้นตรงให้ได้หกเซนติเมตรนะครับอยากให้ด้านนี้แปดสิบเราก็วัดมุมด้านนี้ให้ได้แปดสิบด้านนี้ห้าสิบแต่ถ้าอยากให้ด้านซ้ายมือเป็น ห้าสิบเราก็วัดมุมให้มันได้ห้าสิบนะครับวัดมุมด้านนี้ให้มันได้แปดสิบลากเส้นนะครับไปที่จุดตัดแล้วก็ใช้ปากกาลงรายละเอียด ซึ่งก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับลากส่วนของเส้นตรงหกเซนติเมตรตามที่โจทย์กำหนดวัดมุมแปดสิบองศา นะครับที่ปลายด้านนี้แล้วก็จุดไว้ข้างบน วัดมุมสี่สิบห้าองศาที่ปลายด้านนี้แล้วก็จุดไว้ข้างบนลากปื๊ดลากปื๊ดจากปลายไปหาจุดจากปลายด้านนี้ไปหาจุดก็จะเป็นเส้นตัด ลบส่วนที่ เกินออกไปนะครับใช้ปากกา ลากเส้นให้ชัดเจนก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาวหกเซนติเมตรมีมุมที่ฐานแปดสิบองศาและห้าสิบองศา ข้อที่สี่จงสร้างรูป สามเหลี่ยมที่มีฐานยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตรมีมุมที่ฐานห้าสิบองศาและเจ็ดสิบห้าองศาลากเส้น ห้าจุดห้า ก่อนวัดมุมห้าสิบวัดมุมเจ็ดสิบนะครับ ลากปลายไปหาจุดลากปลายไปหาจุดเจอจุดตัดนะครับส่วนที่เลยจากจุดตัดไปก็ลบออก ก็จะได้ดังรูปนะครับส่วนของเส้นตรง ห้าจุดห้า เซนติเมตรวัดมุมนี้ให้ได้ ห้าสิบ องศานะครับจุดไว้ข้างบนวัดมุมนี้ให้ได้ เจ็ดสิบห้า องศานะครับก็ จุดเอาไว้ข้างบนลากยาวปื๊ดไปก่อนลากยาวปื๊ดไปก่อนลบส่วนที่ไม่เกี่ยวออกนะครับอันนี้เอาเฉพาะจุดที่มันตัดกันแล้วก็ลงปากกานะครับแล้วก็เขียนสัญลักษณ์ที่มุมเอาไว้ตรงนี้ใส่ตัวเลขว่าห้าสิบองศา เขียนสัญลักษณ์ที่มุมเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ตัวเลขเจ็ดสิบห้าองศาก็จะได้รูปตามที่โจทย์กำหนด ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้มีข้อสงสัยติชมมาในคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับลาทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ